โอ้โหบ้านน็อกดาวน์สีเหลืองอารามมาแล้วนะคะ โอ้บ้านน็อกดาวน์นะคะ โอ้ของใครเนาะนี่
บ้านเชี่ยเหนียวมาแล้วค่ะ น็อกดาวน์ของสีเหลืองมาแล้ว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 
โอ้โห เหมือนบ้านในการ์ตูนเลย
เออเหมือนน็อกดาวน์บ้านญี่ปุ่นเนี่ย
เหมือนบ้านในการ์ตูนเลยนะเนี่ย โอ้น่ารักมากเลยเนาะ โอ้โหบ้านนกดาว อืม โอ้ยเนาะ มัน เสียดายอ่ะรถคันนั้นไปบังแล้วอ่ะ มันเลยบังวิวหมดเลย
เอายาให้กินหรือยังเลยเนี่ย เอายาให้
บ้านใครเหมือนในการ์ตูนเทเลทับบี้
เสือ
บ้านแอดเสือเลยเหรอแอดลอม
ใช่
แอดลอมรู้ได้ไง
ก็ไป
ไปด้วยกันใช่ไหม
แต่พอดีเขาบอกว่าเขามาถึงพังโคนแล้ว
อ๋อ
รอที่ไหนได้มาคนละเส้น
โอ้มาคนละเส้นทางกัน โอ้โห <laughs> โอ้โหสงสารพวกแม่แม่สวจังเลยนะถือกล้องวิ่งโอ้ใครมีรถก็เร็ว ฝั่งนู้นก็มี โอ้ หนูนาฝั่งไปทางนู้นเนี่ย พวกเราเดิน พวกเราก็เดินนะคะหอมแหก
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเริ่มซีดตัวเย็นแล้ว
โอ้เรารู้สึกว่าก้าวขาไม่ออกแล้วเนี่ย โอ้โห นี่นะคะ ใครที่มีรถไฟฟ้านะคะเขาก็เร็วนะคะ เราไม่มีเราก็ช้า เราก็เดินตุ้มเตียมตุ้มเตียม ดูแอดพิลาวัน แม่ทิน ตามด้วยญาติหนิงตามเป็นพวนเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ดูข้างหลังนู่นยายฮันน่ามีรถก็ไม่ยอมเอ้ยยายฮันนี่ มีรถก็ไม่ยอมใช้
เดินเฉยๆยังไม่ได้ถ่าย
โอ้ย ยายฮันนี่มีรถก็ไม่ยอมขับนะยังเดินตามมาอีก นี่นะคะเป็นความน่ารักน่ารักนะคะ ของยูทูบเบอร์นะคะ เอฟ ซี
เบื้องหลัง
โอ้ย
ยูทูบเบอร์
โอ้ย
วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ผอม
นี่ โอ้โห รู้สึกจะบ้านแต่ละหลังสีฉูดฉาดมากเลยนะคะ
ใช่
โอ้โห มีทุกสี อือหือ โอ้โหบ้านแอเสือเหมือนบ้านในการ์ตูนเทเลทับบี้
กันพ้อง
เออเอออ่ะไม่ไม่ขอรูปตรงนี้อ่ะหนึ่งสองสามโอ้โห
เอาละกันหน่อยมุ้ย ฝากมา
ดาวสวยมากเลย นี่นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะนะคะ
นี่นะคะก็
หลังแรกของเสือพาไป มุมตรงนี้เลยเจ้าข้องบ้านยิ้มนะคะปลื้ม
โอ อะ
ถือกล้องให้ไอ้เสือ
เอ้
โอ้
ย
โอ้ยซูม
พี่เฟื่องพี่เฟื่องกดกดให้เสือหน่อยดิเสือเดี๋ยวให้พี่เฟื่องกดให้ก่อน
โอ้ เปิดเผยเปิดเผยเปิดเผย
พี่เฟื่องกดเสือเสือทำไม
หนึ่งแสนสองหมื่นครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นโอ้
หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะเอฟ
มีห้องน้ำไหม
ซี เอายายสมอน
ไม่มีห้องน้ำต้องทำเอง
อ่าเราอยากได้บ้านที่กว้างๆข้างใน
ดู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 
โอ้โห
นี่นะคะ
ทำไมคนนะ
หนึ่งแสนสองหมื่น
โอ้
โอ้โห
หนึ่งแสนสองหมื่นนะคะโอ้โห
กระจกเราก็ยังไม่มีม่านก็ยังไม่มีเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีนี้
ดูคนนั้นนะคะ อาเสือ ดีใจไหมคะวันนี้ที่บ้านมาแล้ว
ดีใจมากรอมานาน
โอ้ดีใจมากรอมานานนะคะกว่าบ้านจะมานะคะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ เอฟ ซี
หนึ่งแสนสองหมื่น้
โอ น่าอยู่มากนะคะน่าอยู่มากนะคะเล็กกระทัดรัดพอดีนะคะ
สวยงามสวยงาม
ไหนย่าหนิง บ้านราคาหนึ่งแสนสองหมื่นไหวไหม ไม่ไหว
อืม
อ่าเฟื่องว่าไงบ้านหลังราคาแสนสอง
ยังไม่มีห้องน้ำนะคะบ้านหลังนี้
โอ้ ไม่ไหวค่ะไม่มีเงินขนาดนั้นค่ะ
ไม่ไหวนะ อันนี้ไม่ไหวแล้วครับดีขาเขอไปหมดแล้ว
นี่นะคะ
มีค่ะ เอฟซี หนึ่งแสนสองหมื่น
โอ้
ลอยแล้ว
สวยมาก ก็แบบบ้านน่ารักน่ารักนะ เอฟ ซี
เออ
เนี่ยนะโอ้ไทยบ้านนอกมาแล้วทางฝั่งนู้น <laughs> นู้นนะก็ขับมาฝั่งนู้นนะคะ
รู้สึกว่ายูทูบเบอร์เรามาหมดทุกช่องเลยนะคะเนี่ย
ดักหน้าดักหลังเลยนะคะ
นะมาหมดทุกช่องเลยนะเนี่ย
นี่นะคะโอ้แต่ละคนนะคะ
มาร่วมยินดีกับเสือพาไปนะคะ
โอ้
นี่ค่ะ
เรายินดีนะคะบ้านมาแล้วนะคะ
นี่นะ เอฟ ซี
อืม
เมื่อกี้ยังอยู่ที่นู่นเลย เดี๋ยวพอเราพอเห็นพอเห็นคนแรกรีบมาเลย
โอ้ เราเห็นแล้วแต่เราวิ่งตามไม่ทัน
โอ้มายินดีเลย มายินดี มายินดีทุกทุกช่องเลย
เป็นไง <laughs> โอ้นี่มาแสดงความยินดีเดี๋ยวเดี๋ยวนับดูกี่ช่องเดี๋ยวนับดูกี่ช่อง
กี่ช่องกี่ช่องที่มาร่วมยินดีเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราไม่เท่าไหร่แต่เอฟ ซี นี่แหละโอ้
เออ
สิบเอ็ด
ถาม
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
การ์ตูนถามหมด
เออ
เออ
สิบหกช่อง
บ้านพี่เสือจะมาเมื่อไหร่บ้านพี่เสือจะมา
ใช่ใช่
อ
เมื่อไหร่
และแล้วก็มาวันนี้
ืม
ครับ
นี่นะคะ
พี่เสืออันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่
หนึ่งแสนสองหมื่นครับผม
หนึ่งพันสองร้อย
อ่า
ไม่
บาท
เออ
ไม่ใช่หนึ่งแสนสองหมื่น
ไม่พี่เสือจะขายให้ผมหนึ่งพันสอง
เออหนึ่งพัน
โอ
ร้อยบาท
สองร้อย
้นี่นะคะน้องโอนะคะ
ยังไม่ทันได้อยู่เลยต่อรองแล้วค่ะ
เอ อ นี่นะคะ
เออสวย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 
นี่นะคะก็สวยมากนะคะ
สวยมากเลยนะ สวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี
นี่นะคะน้องโอ้นะคะถึงกับขอซื้อต่อเลยนะคะถึงกับขอลดราคาเลยนะคะ เอฟ ซี มายังไม่ทันได้ตั้งเลยนะคะน้องโอ้แบบ
หนึ่งแสนสองหมื่นนะคะ
ลดราคาให้เลยนะคะโอ้โหนี่นะคะ
บ้านนี้มีทั้งสีเหลืองสีส้มสีขาวนะ
นี่ โอ้รู้สึกว่าบ้านนี้อ่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์มีหลากสีเลยนะคะ
ของไอ้เสือไปหลังที่เก้านะคะ เอฟ ซี
โอ้ นี่นะคะก็
ตกลงหน้าบ้านไปทางไหนเนี่ย
หันมาทางนี้
อันนี้มันคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์เนาะ
ใช่
ป้าดาไหวไหมแสนสอง
เขาเขาเขาทำเขาทำคล้ายตู้คอนเทนเนอร์
ขายขายมันสำปะหลังได้ไหม ขายไร่มันสำปะหลังได้ไหม <laughs>
นี่นะคะ เราก็แสดงความยินดีกับเสือพาไปนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็ถือว่าบ้านสวยมากนะคะ สวยนะคะ สีสดใสนะคะ สีเหลืองส้มนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสีที่
ซื้อมาจากไหนนะนี่
ก็สีแหวกไปจากผู้อื่นเลยนะคะสีแตกต่างไปจากผู้อื่นมากนะคะ
เชียงใหม่บอก
เอฟ ซี อ่ะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี Coco นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ นี่นะคะ ก็ นี่นะคะ ก็เอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้แอดเสือนี่คือลุ้นไหม รอลุ้นมากไหม
รอลุ้น รอลุ้นยิ่งกว่า ยิ่งกว่ารอลุ้นวันที่หนึ่งกับสิบหกอีก
โอ้เนาะกว่าจะได้มาใช่ไหม วันนี้ก็ วันนี้รู้สึก
วันนี้ดีใจดีใจจนพูดไม่ออก
รู้ โอเคนะคะ ดีใจพูดไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ